ดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องคือคือเรื่องโควิด สิบเก้า จะระบาดมากขึ้นในช่วงหลังปีใหม่ เพราะฉะนั้นต้องระวังอย่างมาก มีคำเตือนโควิด สิบเก้า จะระบาดมากขึ้นหลังปีใหม่นะครับ หนีไม่พ้นสายพันธุ์ เจ เอ็น จุดหนึ่ง นะครับ มีคำเตือนโควิด สิบเก้า จะระบาดมากขึ้นหลังปีใหม่หนีไม่พ้นสายพันธุ์ เจ เอ็น จุดหนึ่ง ยันไม่ได้เป็นที่น่าวิตกกังวลแต่อย่างใด การพบเพิ่มขึ้นจะพบมากในช่วงเดือนนี้และจะลดลงในสู่ภาวะปกติในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ หลังจากมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นในช่วงนี้โควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาหลังเทศกาลนะครับ มีการเฉลิมฉลองหยุดยาวอะไรพวกนี้ก็จะมีโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้น แต่ก็ไม่น่าวิตกกังวลแต่อย่างใด เพราะเพิ่มขึ้นในช่วงเดือนนี้และจะลดลงในเดือนต่อไป แล้วจะจะน้อยมากหรือว่าสงบหลังจากนั้น การที่พบเพิ่มขึ้นคงหนีไม่พ้นสายพันธุ์ใหม่ก็คือ เจ เอ็น จุดหนึ่ง นะครับ สายพันธุ์นี้เป็นลูกของ บี เอ จุดสองจุดแปดหก ที่สามารถติดต่อได้ง่ายและแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็ว แต่ความรุนแรงไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่ประชากรส่วนใหญ่มีภูมิต้านทานที่เคยติดเชื้อมาแล้ว แล้วก็จากวัคซีนทำให้อาการของโรคไม่ได้มากไปกว่าไข้หวัดใหญ่ และโอกาสลงปอดน้อยมากๆนะครับ สิ่งที่เราควรปฏิบัติและต้องทำในระยะนี้คือเข้มงวดมาตรการป้องกัน ก็คือสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆนะครับ ต้องระวังโดยเฉพาะในที่ชุมชนแออัด แล้วก็อย่าลืมแอลกอฮอล์แล้วก็แยกกินแยกใช้อย่าปนกัน ส่วนวัคซีนสายพันธุ์ล่าสุดขณะนี้ที่ใช้กันอยู่ก็จะเป็น เอ็กซ์ บี บี จุดหนึ่งจุดห้า อะไรพวกนี้ เป็นชนิดสายพันธุ์เดียว โมโนวาเลนต์วัคซีน แต่ยังไม่มีในประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยก็กำลังจะสิ้นสุดฤดูการระบาดในปีนี้แล้ว และจะไประบาดใหม่ในเดือนมิถุนายนหรือว่าฤดูฝนปีนี้นะครับ การฉีดวัคซีนก็อาจจะยังรอได้อยู่ รอไว้ต้นการระบาดก็ได้นะครับ สายพันธุ์ที่ระบาดทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยก็มีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงไปสู่สายพันธุ์ เจ เอ็น จุดหนึ่ง นะครับ ในฤดูกาลหน้า ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะมีการปรับเปลี่ยนสายพันธุ์ที่อยู่ในวัคซีนอีกหรือเปล่านะครับ ปัจจุบันนี้เราก็ถือว่าเข้าสู่ภาวะปกติ ซึ่งก็จะเป็นโรคตามฤดูกาลแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็แต่ก็ต้องระวัง คล้ายๆไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลหรือไข้เลือดออกตามฤดูกาลอะไรพวกนั้นนะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ